สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการจอดรถนะครับในที่คอนโดนะครับ จอดรถในคอนโดจอดรถในอพาร์ตเมนต์นะครับมีพื้นที่แคบๆนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าโอ้คอนโดที่ผมอยู่นี่ที่จอดรถแคบมากเลยนะครับพี่ตั้มมีวิธีจอดยังไงนะครับ ส่วนวิธีการจอดจะมีขั้นตอนอะไรยังไงนะครับ แตกต่างจากวิธีจอดธรรมดายังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ การถอยจอดตามคอนโดนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆนะครับต้องระวังก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับ นั่นก็คือเสาแล้วก็รถของเพื่อนๆที่เขาจอดอยู่นะครับ การจอดตามคอนโดนี่นะครับ ก็ระวังแค่ 2 จุดนี้เท่านั้นนะครับ เวลาถอยจอดนะครับ ก็ มองกระจกข้างให้ดีๆครับ ถ้ารถเพื่อนๆมีกล้องมองหลังก็โอเคนะครับ มองกระจกมองหลังด้วยนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วนะครับตามคอนโดส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีหมอนนะครับ หมอนลูกหนอนนะครับ ที่วางอยู่ด้านหลังเพื่อล้อหลังเราไปปุ๊บไปชนใช่ไหมครับไปชนด้านหลังนะครับรถก็จะหยุดนะครับ แต่บางที่บางคอนโดไม่มีนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังนะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อถอยเพลินนะครับ <laughs> ถอยเพลินแล้วไปชนรถข้างหลังนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับเอาละครับทีนี้นะครับเรามาดูกันว่าการถอยนะครับตามคอนโดนะครับตามที่จอดรถใต้ถุนอาคารใต้คอนโดเนี้ยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเสาแล้วก็รถด้านข้างนะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์จริงครับว่าถ้าเราจอดนะครับเราจะดูยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ถอยจอดเข้า ซองในคอนโดนะครับ เราจะเข้าซองนี้นะครับ เราจะเข้าซองนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับนั่นก็คือเสาตรงนี้นะครับ แล้วก็รถที่จอดตรงนี้นะครับ เรามาดูว่าสถานการณ์จริงจะเป็นยังไงนะครับเราขับไปนะครับ นะครับ แล้วก็ตีวงออกทางขวานะครับ ตีวงออกทางขวาปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงครับปุ๊บนะครับ พอพวงมาลัยตรงแล้วใช่ไหมครับเราก็มาใส่เกียร์ R ครับตึ๊บตึ๊บนะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ R แล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ R แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ถอยครับ มองกระจกด้านข้างครับนะครับ เอาให้นะครับ ด้านเราถอยตีเราหมุนพวงมาลัยมาใช่ไหมครับ เราหมุนพวงมาลัยมาปุ๊บนะครับ เราก็ดูนะครับค่อยๆถอยมานะครับ ให้นะครับด้านข้างรถนะครับ เข้าใกล้เสานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คือล้อตรงครับนะครับ เข้าใกล้ๆเสาประมาณนี้นะครับ แล้วก็คือล้อตรงนะครับ คือล้อตรงมานะครับ คือล้อตรงมาปุ๊บนะครับ เรากะระยะนะครับ เรากะระยะนะครับ กะระยะนะครับ ปุ๊บประมาณช่วงท้ายนะครับ ใกล้ๆเสาแล้วนะครับ มาดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวานะครับ เหมือนว่าด้านท้ายเราจะ ด้านท้ายเราจะชนด้านหน้าใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ชนนะครับ ทีนี้พวงมาลัยเราตรงใช่ไหมครับคราวนี้เราหมุนซ้ายให้หมดเลยครับนะครับ หมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับ หมุนซ้ายหมดนะครับ แล้วก็ปล่อยเบรกนะครับ ค่อยๆดูนะค่อยๆดูเห็นไหมครับว่าด้านข้างเรานะครับ จะค่อยๆนะครับ จะค่อยๆนะครับ จะค่อยๆเห็นช่องว่างระหว่างรถเรา จะค่อยๆเห็นด้านข้างรถเรากับรถด้านข้างนะครับ เริ่มมีความห่างนะครับ เริ่มเห็นเส้นแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับ ระยะห่างจากเสานะครับ ระยะห่างจากเสานะครับ ค่อยๆค่อยๆแคบมาแต่ก็ยังห่างอยู่ใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับ เราก็หมุนนะครับ ค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุนพวงมาลัยนะครับ พอเราสังเกตว่านะครับ เส้นสีฟ้ากับเส้นสีเหลืองขนานกันนะครับ นี่นะครับ ตัวถังรถนะครับ ตัวถังรถนะครับ ตัวถังรถกับเส้นสีเหลืองขนานกันเห็นไหมครับขนานกันแล้วนะครับ พอขนานกันแล้วไง พี่ตั้มทำไงต่อบอกมาเลยนะครับ ก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ แล้วก็ค่อยๆถอยไปครับ นะครับ แล้วก็ค่อยๆถอยนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ดูนะครับ ดู เราดูเนี่ยนะครับ เราเห็นว่า เสา กับ ตัวรถนะครับ มีระยะในการจอดใกล้กันนะครับ เพื่อนๆก็อย่ากังวลนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ก็คือนะครับ ให้ดูนะครับ ท้ายรถนะครับ กับเสามีความห่างกันไหมนะครับ มีความห่างกันไหมนะครับ ถ้ามีความห่างก็ถอยไปได้ครับนะครับ มีความห่างไหมนะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีก็แสดงว่าเรายังเข้าไปได้ มีความห่างยังไงนะครับ ก็ดูนะครับ มีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างระหว่างตัวถังรถกับเสานะครับ ฝั่งนี้ล่ะนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีช่องว่างเยอะเลยนะครับ ระหว่างตัวถังรถ กับ ตัวถังรถของเรา กับตัวถังรถของเพื่อนๆนะครับ มีช่องว่างนะครับ เยอะเลยใช่ไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ มีพอประมาณแสดงว่าเราชิดซ้ายมากเกินไปนะครับ เราชิดซ้ายมากเกินไป แต่ว่าถ้าถามว่าจอดได้ไหมก็จอดได้ครับนะครับ เราก็ถอยครับ ถอยไปนะครับ ดูฝั่งขวาเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยนะห่างเยอะเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ยังชิดอยู่แต่ก็ยังห่างนะครับแล้วเราจะถอยตอนไหนครับนะครับ ดูนะครับ กระจกมองข้างเรากับกระจกมองข้างเขาเท่ากันนะครับ มีตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับ เราก็จอดได้แล้วนะครับนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าฝั่งนี้นะเขาเกินเข้ามาเยอะเลยนะครับเขาน่าจะเป็นรถ5ประตูนะครับ ดังนั้นเขาด้านท้ายเขาจะสั้นกว่านะครับนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้ เราเอาคันที่ยื่นออกมาด้านหน้าสุดนะครับ มีกระจก มองข้างที่ระนาบเดียวกันก็พอครับทีนี้เราก็จอดเรียบร้อยแล้วครับ ปั๊บนะครับ เข้าเกียร์ P ครับผมเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราออกไปดูข้างนอกกันว่าที่เราจอดนะครับเป็นยังไงนะครับ นะครับที่ทำไมเราต้องจอด ด้านขวาเยอะนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดประตูนะครับฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนขับนะครับฝั่งเรานะครับก็จะมีพื้นที่ในการง้างประตูนะครับออกไปเยอะนะครับนี่ครับพื้นที่ฝั่งขวานะครับก็จะมีพื้นที่นะครับ เยอะนะครับเวลาเปิดประตูเนี่ยมันก็จะเปิดได้สะดวกมากกว่านะครับ นี่นะครับนี่ก็คือช่องว่างนะ ช่องว่างระหว่างรถ เรานะครับกับรถของเขานะครับก็มีช่องว่างนะครับพอให้เปิดประตูได้นะครับส่วนฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็มีพื้นที่ช่องว่างประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ เฉียดๆนะครับประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็คือว่าพอให้นะครับกระจกมองข้างผ่านเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเราคืนพวงมาลัยนะครับก็จะมีช่องว่างนะครับ มากกว่านี้นะครับแต่ก็จะไปชิดฝั่งนู้นแต่ถ้าถามว่าจอดแบบนี้ก็คือว่าที่เราจอดนะครับก็คือเราจอดให้ชิดฝั่งนี้เพราะว่าเพื่อฝั่งนี้นะครับ จะได้ลงได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนที่เขาหรือว่ามีแฟนมาด้วยนะครับมีลูกมีหลานมาด้วยนะครับก็จอดชิดมาฝั่งนี้หน่อยนึงก็ได้ครับแต่นี่คือเราจอดเพื่อให้ อันนี้คือขับคนเดียวแล้วก็ลง ประตูฝั่งนี้นะครับได้สะดวกนะครับ นะครับทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าฝั่งเสานะครับอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับถ้าเราจอดเข้าไปปุ๊บฝั่งเสาจะอยู่ทางขวามือของรถที่จอดนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นรถ เก๋งนะเรามาดูว่าเราจะจอดยังไงนะครับเรากลับเข้ามาครับปุ๊บนะครับให้เรานะครับขับตรงมานะครับให้เราตรงกับรถที่จอดนะครับแล้วก็หักพวงมาลัยขวาให้หมดเลยครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับ นะครับพอตรงเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเข้าเกียร์ถอยหลังครับ นะครับ ปั๊บนะครับทีนี้นะครับเราดูนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับหมุนนะครับหมุนพวงมาลัยให้หมดนะครับ หมุนพวงมาลัยให้หมดเลยนะครับแล้วถอยนะครับ พอมีความรู้สึกว่านะครับ เราด้านหลังเราครับ ด้านหลังเราเข้าไปใกล้รถคันที่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็คืนนะครับคืนพวงมาลัยให้ตรงครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงแล้วนะครับเราก็ถอยตรงๆเข้าไปครับนะครับถอยตรงๆเข้าไปนะครับ ดูฝั่งขวานะครับโอ้ฝั่งขวานี่ห่างเยอะเลยนะกับเสานะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายครับนะครับพอเราถอยเข้ามาใกล้นะครับมีความรู้สึกว่าด้านท้ายเรานะครับ ด้านท้ายรถเรานะครับเข้ามาใกล้คันสีขาวแล้วใช่ไหมครับเราก็หักซ้ายนิดนึงครับนะครับหักซ้ายนะครับ นะครับหักซ้ายนะครับแล้วก็ดูนะค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูฝั่งซ้ายนะครับว่า มีระยะห่างไหมนะครับแต่ฝั่งขวานี่ชิวๆเลยครับฝั่งขวานี่ห่างเยอะเลยนะครับเราก็มาดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวานี่โอเคแล้วนะครับ เนี่ยฝั่งขวาโอเคแล้วนะครับเนี่ยดูพื้นที่นะครับด้านหลังนะครับ มีพื้นที่เยอะเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่มีพื้นที่เยอะเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายปุ๊บนะครับ เมื่อรถนะครับ เมื่อรถเรานะ เมื่อรถเรานะครับ ผนังเมื่อตัวถังรถเรานะครับ ขนานกับรถคันด้านข้างใช่ไหมครับขนานกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือดูตรงนี้ก็ได้ครับ เส้นสีเหลืองนะครับ กับเส้นสีฟ้านะครับ ขนานกันแล้วนะครับแล้วก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับปึ๊บนะครับคืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ แล้วก็ถอยตรงๆเลยนะครับ ถอยตรงๆเลยนะครับ สังเกตด้านข้างครับ เห็นไหมครับว่าเรามีช่องว่างนะครับ ช่องว่างระหว่างรถที่จอดนะครับ กับตัวถังของเรานะครับ ส่วนด้านขวานะครับ มีช่องว่างระหว่างตัวถังเรากับเสานะครับ ทีนี้นะครับเราก็ถอยครับ ถอยปั๊บนะครับ ปึ๊บนะครับ กระจกมองข้างนะครับ อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ อยู่ใกล้บริเวณใกล้เคียงกันนะเราก็จอดครับ เพราะว่าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้รถเขาจอดอยู่แต่เขาหันหน้าเข้านะครับ ดังนั้นเราไม่เห็นกระจกนะครับ เราก็อาศัยฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ กระจกนะครับ กระจกมองข้างนะครับ อยู่ใน แนวเดียวกันก็โอเคแล้วครับ <coughs> โอ้พี่ตั้ม ถ้าเกิดว่ารถข้างๆเนี่ยครับเขาไม่มีกระจกมองข้างเลยทำไงนะครับ เราก็อาศัยนะครับ นี่ครับ กระจกของเรานะครับ กระจกทั้งบานเนี่ยนะครับ ให้ตรงกับกระจกของเขาครับนี่ครับ อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าจุดสังเกตหน่อยก็คือใช้กระจกมองข้างนะครับ ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันก็ได้ครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับนะครับ พอเราจอดเรียบร้อยนะครับ เราคืนพวงมาลัยให้ตรงแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราคืนพวงมาลัยให้ตรงปุ๊บเราก็ดับเครื่องนะครับ ออกไปทำธุระได้เลยนะครับ นะครับ ทีนี้มาถึงโจทย์ยากแล้วนะครับ โจทย์ยากยังไงพี่ตั้มนะครับคันนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเข้าซองตรงนี้นะ สมมุตินะครับ เราไปที่คอนโดเพื่อนนะครับ พื้นที่จอดก็จะประมาณนี้นะครับเอ้าพี่ตั้มมันยากตรงไหนอ่ะมัน ก็เหมือนเดิมใช่ไหมนะครับ เข้าไปจอดแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ถอยหลังเข้าง่ายๆเลยนะครับ มันยากตรงไหนครับนะครับ จุดที่ยากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ครับนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ จุดที่ยากคือตรงนี้ครับ ปึ๊บนะครับ จุดที่เราจะตีวงออกไปนะครับ เพื่อถอยนะครับ พื้นที่มันแคบครับ พื้นที่มันแคบนะครับ แคบมากๆเลยนะครับ ประมาณแค่ให้รถวิ่งอย่างเดียวนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันนะครับว่า เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ พื้นที่ในการกลับรถเข้ามานะครับ มันแคบนะครับ แน่นอนครับ เราต้องอาศัยการโยกนะครับ อาจจะต้องพอเราตีวงไปปุ๊บถอยหลังนะครับ ถอยหลังมาปุ๊บแล้วอาจจะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วถึงจะเข้าได้นะครับ น่าจะใช้ประมาณสัก2ครั้งนะครับ นะครับ แล้วก็ ต้องใช้ฝีมือในการโยกด้วยนะครับ คือเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็ถึงจะเข้าซองได้นะครับเพื่อให้รถตั้งตรงนะครับส่วนวิธีการปฏิบัตินะครับ จะเป็นยังไงนะครับไปดูขั้นตอนการปฏิบัติเลยครับ นะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนการปฏิบัตินะครับเรานะครับจะขับรถนะครับเข้าไปปุ๊บนะครับเข้าไปในส่วนที่เอาด้านข้างรถเรานะครับ ด้านข้างรถเราเนี่ยนะครับ ให้ไปใกล้ๆบริเวณเสาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะมีพื้นที่นะครับในการตีวงเลี้ยวออกจากด้านขวานะครับ ตีวงเลี้ยวออกทางด้านขวานะครับ เมื่อมีวงเลี้ยวนะครับเราจะได้นะครับถอยหลังนะครับมีพื้นที่ในการถอยหลังให้ได้เยอะที่สุดนะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันว่าการปฏิบัติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับขับเข้ามานะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับหักพวงมาลัยซ้ายนะครับเพื่อให้นะครับ เราเข้าไปใกล้เสาได้มากที่สุดนะครับ ปึ๊บนะครับ นะครับตอนนี้นะครับให้ด้านข้างนะครับเราใกล้ด้านเสาได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับสำหรับมือใหม่นะเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ทีนี้นะครับอันนี้เป็นช่องจอดนะครับ แล้วเราจะหักพวงมาลัยตอนไหนล่ะพี่ตั้มนะครับ ทีนี้เราจะหักพวงมาลัยตอนไหนนะครับเราก็ขับตรงไปก่อนครับ ขับตรงไปนะครับ ให้เสานะครับตรงกับเรานะครับ นี่ครับเรานั่งอยู่นะครับเรามองไปปุ๊บให้เสาเนี่ยตรงกับเรานะครับเนี่ยนะครับให้เสาตรงกับเรานะครับ เมื่อตรงแล้วตรงแล้วทำไงต่อพี่ตั้มนะครับตรงแล้วนะครับหมุนพวงมาลัยขวาให้สุดเลยครับ หมุนให้หมดเลยนะครับ หมุนให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเดินหน้าไปนะครับให้ได้พื้นที่มากที่สุดนะครับ นะครับ ให้ได้พื้นที่มากที่สุดนะครับพอ เราได้พื้นที่ในการเราตีวงเลี้ยวขวานะครับ เราตีวงเลี้ยวขวามาสุดแล้วนะครับเราก็ใส่เกียร์ถอยหลังครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็นะครับคืนพวงมาลัยให้ตรงก่อนนะครับคืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับพอพวงมาลัยตรงแล้วใช่ไหมครับมองฝั่งซ้ายครับ มองฝั่งซ้ายนะครับดูนะครับ ดูนะครับแล้วก็หักพวงมาลัยขวาให้ได้เยอะที่สุดนะครับหมุนมาครับหมุนมาครับหมุนให้หมดเลยนะครับ หมุนให้หมดเลยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับเราเข้าไปใกล้ถอยหลังเข้าไปใกล้เรื่อยๆนะครับระยะห่างจากเสานะครับ ระยะห่างจากเสากับตัวรถเรานะครับ มากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าเรากำลังจะถอยหลังไปชนรถคันข้างหลังนะครับเราถอยมาครับถอยมานะครับแล้วเรามาดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมครับว่า ข้างรถเรานะครับ เรามันไม่พ้นเข้ามาฝั่งในนะ แสดงว่าถอยหลังจะกินเข้าไปครึ่งหนึ่งของรถด้านหน้าเลยนะครับดูจากกล้องมองหลังนะครับเห็นไหมครับว่านี่ครับอันนี้คือโซนของรถเรานะครับที่อยู่ในพื้นที่สีเขียวเส้นสีเขียวนี้ เรากินพื้นที่เข้าไปนะครับครึ่งหนึ่งของรถคันข้างหลังเลยนะครับแสดงว่าเราต้องได้โยกหน้าแน่นอนครับ เราถอยดังนั้นเราถอยหลังให้ได้เยอะที่สุดครับถอยไปครับปึ๊บนะครับ นะครับ ถอยหลังนะครับ ให้เห็นป้ายทะเบียนนะครับ ให้เห็นป้ายทะเบียนเต็มอันนะครับ เรามาดูฝั่งนี้ครับ กล้องมองหลัง นี่ครับ อันนี้ท้ายรถเรา อันนี้ท้ายรถข้างหน้านะครับ มีช่องว่างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆใจถึงนะครับก็ถอยได้อีกครับ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกโอ้โหพี่ตั้มหัวใจจะวายนะ ใกล้เกินไปแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับนะครับ ระหว่างเรากับเสาก็มีระยะห่างประมาณหนึ่งนะครับ ด้านข้างรถเรานะครับ เรามองไม่เห็นไฟหน้า ฝั่งซ้ายของรถเขาแสดงว่ารถเรานะครับ ถอยไม่พ้นแน่นอนครับ ดังนั้นเราต้องเดินหน้านะครับ เดินหน้าครับใส่เกียร์เดินหน้าครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ ตอนนี้ เราอยู่เกียร์ D แล้วนะครับ เดินหน้าไปหนึ่งเดินหน้าไปอีกหน่อยนะครับ เดินหน้าไปอีกหน่อยนะครับ เดินหน้าไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วให้มีพื้นที่นะครับ เราหมุนขวาให้หมดเลยครับ หมุนขวาให้หมดเลยนะครับ หมุนให้หมดเลยครับปึ๊บนะครับ เดินหน้าครับ ทีนี้เดินหน้ามาหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ เราเริ่มเห็น ไฟหน้าของรถข้างๆแล้วใช่ไหมครับแสดงว่าเราเริ่มมีความหวังแล้วนะครับ เราจะถอยเข้าซองได้แล้วนะครับ เราดูฝั่งซ้ายครับ โอ้มีช่องว่างระหว่าง รถเรากับเสาเยอะเลยนะครับเอาละทีนี้นะครับ เราจะถอยหลังแล้ว นะครับ ถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์ R ปึ๊บปึ๊บนะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ R แล้วนะครับ ปล่อยเบรกมาหน่อยนึงนะครับ แล้วหมุนซ้ายหมดเลยครับ หมุนซ้ายหมดเลยนะครับ หมุนซ้ายหมดเลยนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยมันห่างอยู่แล้วนะครับเรารู้ว่ามันห่างนะครับ เราก็ละไว้นะครับ เรามา concentrate กับด้านฝั่งขวาครับนะครับ เราก็ค่อยหมุนพวงมาลัยให้สุดนะครับ แล้วค่อยปล่อยรถไหลครับ ปล่อยรถมาครับ นะครับค่อยๆดูครับ ค่อยๆดูครับ เมื่อเราเห็นนะครับ เราเห็นว่าพื้นที่นะครับ พื้นที่ช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรานะครับ กับรถด้านหน้าเนี่ยนะครับ เราเริ่มเห็นไฟหน้าแล้วนะเราเริ่มเห็นด้านข้างแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เห็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้เดินหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเดินหน้าอีกรอบหนึ่งครับ นะครับ ใส่เกียร์เดินหน้า นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ D นะครับ อยู่เกียร์ D แล้วนะครับ ตอนนี้พวงมาลัยแล้วเราหันไปด้านซ้ายใช่ไหมครับ เราเดินหน้าครับ เห็นไหมครับ รถมันจะเฉออกด้านซ้ายใช่ไหมครับ พอเฉได้นิดนึงนะครับ เราหมุนขวาให้หมดเลยครับ หมุนขวาให้หมดเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับ นะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วหมุนซ้ายให้หมดเลยครับ นะครับ เรามาดูนะครับ เราหมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับ หมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ นะครับ เห็นไหมครับว่า เริ่มมีช่องว่างแล้วนะครับ เริ่มมีช่องว่างระหว่างตัวถังเรากับรถด้านข้างแล้วใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้นะครับ เรายังอยู่ใกล้เส้นสีเหลืองอยู่นะครับ เราต้องหมุนซ้ายนะครับ เราต้องหมุนซ้ายค้างไว้ก่อนนะครับ ให้พวงมาลัยนะครับล้ออยู่ทางซ้ายนะครับหันหน้าไปทางซ้ายนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเรานะครับ เพื่อเราจะได้มีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างนะครับ ระหว่างรถเรากับเส้นสีเหลืองนะครับ เวลาเราเปิดประตูไปเนี่ยนะครับ ประตูเราจะได้ไม่เปิดไปชนรถเขานะครับเอ้าแล้วฝั่งขวาล่ะนะครับ ฝั่งขวานี่ ห่างเยอะเลยครับ ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกล้องมองหลังครับ เห็นไหมครับว่าเส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวสีฟ้าเราเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ๆล้อรถนะครับ แต่ทับบนแต่เลยเส้นสีเหลืองมา เราต้องการให้เส้นสีฟ้าเรานะครับ ทับเส้นสีเหลืองหรือไม่ก็เลยเข้ามาด้านในของเส้นสีเหลืองนะครับ ดังนั้นนะครับพวงมาลัยเราหมุนซ้ายอยู่นะครับ เราค่อยๆถอยนะครับเราทีนี้เราถอยนะครับค่อยๆถอยนะครับ นะครับ ถอยมานะครับ ถอยมานะครับ อ๋อนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราถอยมาใช่ไหมครับ มีช่องว่างแล้วนะครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับ ด้านข้างรถเรานะ กับเส้นสีเหลืองมีช่องว่างแล้ว ทีนี้นะครับ เราก็ทำการนะครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงครับปึ๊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 บพวงมาลัยตรงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอตรงนะครับ ถอยเข้ามาปึ๊บนะครับ ถอยเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็หักขวาให้หมดเลยครับนะครับ หักขวาเพื่อตั้งรถให้ตรงนะครับ นะครับ ตั้งรถให้ตรงนะครับ ดูนะครับ ตั้งรถให้ตรงนะครับ ดูสังเกตเส้นสีฟ้านะครับ กับเส้นสีเหลืองนะครับ ตอนนี้เส้นสีฟ้าอยู่ด้านในแล้วนะครับไม่ทับสีเหลืองแล้วนะครับ ทีนี้เราก็แค่นะครับ ให้เส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ มันขนานกับเส้นสีเหลืองนะครับ โอ้พี่ตั้มรถผมไม่มีกล้องมองหลังทำยังไงดีครับ อย่างนี้ครับ เราก็ดูนะครับ ให้ตัวถังรถเรานะครับ ขนานกับเส้นสีเหลืองนะครับ เราก็หักพวงมาลัยขวานะครับเราก็ดูครับค่อยๆดูนะครับ นะครับ รู้สึกมีความรู้สึกว่านะครับ ตัวถังเรานะครับ ขนานกับเส้นสีเหลืองแล้วใช่ไหมครับ ขนานเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อขนานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราคืนพวงมาลัยให้ตรงครับ นะครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงครับ ปึ๊บ พวงมาลัยตรงแล้วนะครับ เมื่อพวงมาลัยเราตั้งตรงเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูครับ นี่ครับ นี่นะครับรถเรานะครับ ขนานกับเส้นสีเหลืองด้านข้างนะครับ นะครับ ตัวถังเรานะครับ มีช่องว่างระหว่าง เสานะครับ นะครับ เราก็ถอยครับ นะครับก็ให้ถอยครับ นะครับ ถอยไปนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ อยู่ด้านในไอ้เส้นสีฟ้าอยู่ด้านในเส้นสีเหลืองนะครับ นะครับ เส้นสีแดงนะครับ ขนานกับ ตัวลูกหนอนนะครับ ถือว่าเราจอดตรงแล้วนะครับ นะครับ ระยะห่างจากตัวถังรถกับเสานะครับ มีประมาณหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เรามีช่องว่าง ระหว่างตัวรถกับรถด้านข้างประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราเปิดประตูได้นะครับ ทีนี้เราก็ถอยตรงนะครับ นะครับ มองด้านข้างนะ มองกระจกด้านข้างด้วยนะครับ นะครับ โอ้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ เราจอดนะครับ มีช่องว่างระหว่างเสานะครับฝั่งนี้นะครับ มีช่องว่างระหว่างรถนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ลงไปดูนะครับว่าไอ้ที่เราจอดเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มีช่องว่างระหว่าง ตัวถังรถเรานะครับ กับเส้นเสบียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ คืบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพื้นที่นะครับ ในการเปิดประตูนะครับ มีพื้นที่ในการเปิดประตูให้ลงเข้าสะดวกนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างนอกกันครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น ช่องว่างนะครับ ช่องว่างในการเข้าเปิดประตูเข้าออกนะครับจะมีช่องว่างประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้ดูนะครับ ว่ามันเปิดประตูได้ประมาณไหนนะครับ นี่ครับ ก็จะเปิดประตูได้ประมาณนี้นะครับ พื้นที่มันแคบครับ ที่จอดรถมันแคบนะครับ มันก็จะเปิดประตูได้ประมาณนี้นะครับ เราก็นี่ครับช่องว่างประมาณนี้เราก็ยังสามารถเปิดประตูขึ้นลงรถได้สะดวกอยู่นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูฝั่งขวาครับเอ้ยมาดูฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มีพื้นที่นะครับ ระหว่างตัวรถกับเสานะครับ ประมาณนึงนะครับ เพื่อให้ตัวกระจกมองข้างนี้พ้นออกมาได้นะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ พื้นที่มันแคบหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถจอดรถได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีแฟนนะครับ มีพ่อแม่นะครับนั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็ต้องมาจอดชิดฝั่งนี้นะครับ ให้ชิดเส้นมากกว่านี้หน่อยนะครับ โอเค ประตูฝั่งนี้มันอาจจะเปิดได้ไม่เยอะนะครับ ก็เปิดได้ประมาณนึงก็ต้องบิดเบียดลงหน่อยนะครับ เพื่อให้ฝั่งนี้เปิดประตูได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่จอดรถมันแคบนะครับยังไงก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้แถมนะครับ ก็คือว่าโอ้พี่ตั้มนะครับ เมื่อกี้กว่าจะเข้าได้ทุลักทุเลมากครับ โยกรถแล้วโยกรถอีกนะครับ ทีนี้ขาออก จะออกยังไงล่ะพี่ตั้มเอ้ยนะครับ พื้นที่ทางออกมันก็แคบนะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาเราก็โยกเข้านะครับ เราจะออกยังไงนะครับ พี่ตั้มบอกวิธีช่วยออกให้หน่อยนะครับเอาละครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการออกนะครับ โดยปกตินะครับ เราจะขับตรงออกไปนะครับ เราจะขับตรงออกไปนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายออกไปเลยนะครับ แต่เผอิญนะครับ เราจอดอยู่ฝั่งชิดฝั่งซ้ายมากเกินไปนะครับ เราอยู่ด้านหน้านะครับ เราจอดใกล้เสานะครับ ฝั่งซ้ายนี่เราจอดใกล้เสานะครับ ทีนี้เราจะออกยังไงนะครับ วิธีการนะครับ เราก็คือหักพวงมาลัยขวาให้หมดครับ หักพวงมาลัยขวาให้หมดแล้วออกไปทางขวานะครับ ออกไปทางขวานิดนึงนะครับแล้วค่อยหักซ้ายหมดนะครับ หักซ้ายให้หมดนะครับ ออกไปปุ๊บนะครับ ถ้าพ้นด้านหน้านะครับ เราก็ไปต่อได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าไม่พ้นนะครับ เราก็หักขวานะครับ หักขวาให้หมดนะครับ แล้วหมุนพวงมาลัยนะครับแล้วถอยมานะครับ ถอยถอยถอยมา ถอยมาแล้วสังเกตนะครับว่า ท้ายรถเรานะครับ อย่าให้มาชนด้านนี้นะครับ อย่ามาให้ชนรถชาวบ้านเขานะครับ รถที่จอดทางขวามือนะครับ พอเราถอยมาได้ประมาณนึงนะครับ เราก็หักซ้ายนะครับ แล้วออกไปเลยนะครับ วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูวิธีปฏิบัติจริงนะครับ หักขวาให้หมดครับ เดินหน้านะครับ เดินหน้าไปนิดนึงแล้วหักขวาให้หมดเลยครับนะครับ หักขวาให้หมดเลยนะครับ หักประมาณนึงนะครับหักประมาณนึงนะครับให้เรารู้มีความรู้สึกว่าเราเข้าใกล้คันนี้แล้วนะครับเราก็ หมุนซ้ายออกไปเลยครับนะครับหมุนซ้ายหักซ้ายหมดเลยนะครับ ดูนะครับว่า รถเราเข้าไปเฉียดไหมนะครับเข้าไปเฉียดข้างหน้าไหมสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ดูกระจกมองข้างนะครับว่าเราตัวถังรถเรานะครับเข้าไปใกล้ไหมนะครับดูฝั่งขวาก่อนนะครับฝั่งขวานะครับรถเราเข้าไปใกล้เขาไหมนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งซ้ายครับนะครับเห็นไหมเอ่ยนะครับระหว่างเสากับตัวรถนะครับเยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับห่างเยอะเลยนะครับเราค่อยๆไปครับค่อยๆเลื่อนออกไปครับ ค่อยๆเลื่อนออกไปนะครับ ค่อยเลื่อนออกไปครับ ยังห่างได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่านะครับแต่อะไรพี่ตั้มนะครับด้านหน้าไปไม่ได้แล้วครับติดด้านหน้าครับ เป็นไปตามคาดจริงๆครับทีนี้นะครับเราก็ต้องนะครับหมุนพวงมาลัย ออกขวานะครับใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ปึ๊บปึ๊บอยู่ที่เกียร์ R นะครับ หมุนขวาให้หมดเลยครับ ครับถอยหลังแล้วหมุนขวานะครับหมุนให้เร็วที่สุดนะครับหมุนขวานะครับ หมุนขวาปุ๊บนะครับค่อยๆถอยมาครับ ปุ๊บนะครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ใกล้เสาเลยนะครับ อยู่เฉียดเสาเลยนะครับฝั่งก็ไม่เฉียดเยอะนะครับก็ประมาณนึงนะครับส่วนด้านหลังเรานะครับเรามองไม่เห็นไฟหน้าของเขาฝั่งนี้แล้วนะครับพร้อมทั้งทะเบียนจริงๆก็เลยไปถึงไฟหน้าฝั่งนู้นด้วยนะครับแสดงว่าเราบังถ้าเราถอยไปเนี่ยนะครับอาจจะชนเขานะครับ ด้านหน้านะครับมีพื้นที่ระยะห่างแล้วนะครับเราก็นะครับใส่เกียร์ดีเดินหน้าครับ หักซ้ายหมดนะครับหักซ้ายหมดเลยนะครับ แล้วนะครับพอหักซ้ายหมดแล้วทำไงต่อครับพี่ตั้มนี่ครับสังเกตนะครับกระจกมองข้างนะครับดูนะครับว่ามันเข้าไปเฉียดเสาไหมนะครับ พอเราหักซ้ายหมดนะครับค่อยๆปล่อยรถไหลไปครับ นี่ครับเลยเสามาแล้วนะครับรถเรานะครับฝั่งซ้ายนะครับเลยเสามาแล้วนะครับ มีช่องว่างประมาณนึงนะครับเลยเสามาแล้วนะครับเอาแล้วครับตอนนี้นะครับ ด้านหลังเราเลยเสามาแล้วนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ เราเลยเสามาแล้วนะครับด้านหน้าด้านขวานะครับเราก็พ้นแล้วนะครับพ้นแล้วนะครับแล้วก็นะครับพอรถตั้งตรงครับคืนพวงมาลัยให้ตรงครับ นี่ครับพอคืนพวงมาลัยตรงปุ๊บเราก็ขับตรงออกมาได้เลยนะครับโอ้นะครับอาจจะต้องโยกนะครับอาจจะต้องโยกสักครั้งสองครั้งนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับในการ เข้ารถนะครับไปจอดในอาคารนะครับมีพื้นที่ในการกลับรถแคบนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการจอดรถในที่แคบนะครับก็นำมาให้เพื่อนๆนะครับได้รู้ได้ทราบวิธีนะครับเป็นแนวทางนะครับในการจอดรถตามคอนโดตามอพาร์ตเมนต์นะครับในที่จอดรถแคบๆนะครับเข้าซองยังไงเลี้ยวออกยังไงนะครับก็หวังว่าวิธีที่ผมมาแชร์นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับก็เอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการทำนะครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับรถของเพื่อนแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันครับแตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆนะครับก็ลองนำวิธีผมนะครับไปปรับใช้ไปปรับดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำแนะนำเพิ่มเติม หรือว่าคำถามอะไรยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับ ผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ